เปิดแบรนด์มา สี่ ปีก็คือจดใน Excel อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็ไม่เป็นระบบ ออกแบบเอง ทำ artwork เอง เป็นนางแบบเอง แพ็คของเอง คือเรียกได้ว่าทำทุกอย่างเองเลยตอนนั้น มาเจอ FlowAccount ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ มีฟังก์ชันที่ครบ หมดกังวลเรื่องเกี่ยวกับบัญชีต่างๆ สวัสดีนะคะ เอ ปณิตาน้อยหน้านะคะ Co-founder ของร้าน เอ ซี ซี Club ค่ะ เราขายสินค้าแฟชั่นออนไลน์นะคะ โดยคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยก็คือจะต้องเป็นสินค้าที่มีฟังก์ชันที่ครบนะคะ คุณภาพดี มีลูกเล่นไม่เหมือนใครนะคะ สีสันสดใสค่ะ โดยตอนนี้ Product Line ของเราก็จะมีทั้งหมวกและก็กระเป๋าหลายแบบเลยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วช่วงโควิดนะคะ ตอนนั้นอยู่แต่บ้านก็เบื่อมาก ก็เลยคุยกับน้องสาวว่า เออ อยากลองเปิดธุรกิจอะไรเล็กๆ ขายอะไรสักอย่าง ซึ่งตอนนั้นก็ได้ไอเดียมาว่า เออ ตอนนั้นน่ะ accessory แนว minimal ก็มีเยอะแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยลองมาทำสีสันสดใสดูบ้าง ไปลองทำงานประจำก่อน ก็รู้สึกว่า เออ งานประจำอาจจะไม่ใช่ทางของเรา บวกกับว่าตำแหน่งงานที่ ที่ได้อาจจะแบบไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือเริ่มแบรนด์ตั้งแต่แบบตั้งแต่ทำงานเลย ทำควบคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เริ่มต้นแค่อะไรง่ายๆเลยค่ะ ก็เป็นหมวกแก๊ปที่เรากับน้องก็ช่วยกันออกแบบเองตั้งแต่ต้นเลย ช่วงแรกอะเนาะ ก็ทำกันเองเพื่อ save cost ทำกันเองทุกอย่างตั้งแต่ออกแบบเอง ทำ artwork เอง เป็นนางแบบเอง เป็นช่างกล้องเอง แพ็คของเอง คือเรียกได้ว่าทำทุกอย่างเองเลยตอนนั้น ตอนแรกก็คือเริ่มทำบัญชีเนาะ ก็จะมีแบบปัญหาลูกค้าก็จะขอใบเสนอราคา ขอใบเสร็จนู่นนี่นี่นั่น ก็คือต้องแบบไปนั่ง search เลยว่าแบบจะออกยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช้โปรแกรมไหนออกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือค่อนข้างจะแบบกระจัดกระจายอะไร แล้วก็เอามาทำเป็น Excel ง่ายๆ เพราะว่าก็นั่นแหละไม่ต้องเสียคอร์สอะไร ก็มาทำเองง่ายๆเป็นไฟล์ Excel อะไรเงี้ย เปิดแบรนด์มา สี่ ปีก็คือจดใน Excel อย่างเดียวเลยเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่เป็นระบบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้นะคะ ก็คือแบรนด์เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นจดบริษัทแล้วเนาะ แล้วก็มีหุ้นส่วนต่างๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า เออ เนี่ยบัญชีมาทำอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะต้องแบบให้เป๊ะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆอะหาหลายๆเจ้าเทียบกันดูเนาะ แล้วก็ได้ไปทดลองใช้จริง สุดท้ายแล้วก็มาเจอ FlowAccount ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ มีฟังก์ชันที่ครบ สิ่งที่เหมาะเลยอย่างแรกก็คือเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มต่างๆได้ มีครบเลยทั้ง Shopee Lazada และก็ TikTok นะคะ ก็ช่วยให้ออกบิลไวขึ้น แล้วก็ตัดสต็อกได้ทันทีเลย รวมถึงลงบัญชีให้อัตโนมัติเลย จัดการค่าใช้จ่ายได้แบบง่ายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ interface มันสวยแล้วก็ดู clean แล้วก็แบบใช้งานง่ายสำหรับเจ้าของธุรกิจที่แบบไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับบัญชี ชอบคอร์สเรียนที่ได้เข้ามาเนาะ อาจารย์ก็คือช่วยแบบสอนแบบแนะนำได้อย่างดีมาก คือถามอะไรไปคือตอบได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงทีม support ตอนแรกที่เข้ามาใช้ใช่ไหมคะ ก็คือโทรเข้ามารับเร็วมากจนแบบตกใจ แล้วก็เขาก็สามารถช่วยแก้ปัญหาช่วยตอบปัญหาได้หมดเลยใช่ค่ะ ทีม support ก็แนะนำมาว่าเออมันมี private onboard ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนใจแล้วก็ได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์แบบ face to face ข้อดีเลยก็คือได้ถามปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกับธุรกิจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาแบบตอบจี้จุดจี้จุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเราแบบสงสัยตรงไหนก็คือระบุได้เลยอะไรเงี้ยพอได้รู้จักกับ FlowAccount ได้นำ FlowAccount เข้ามาใช้กับธุรกิจของเรานะคะก็รู้สึกว่ามีรากฐานที่ดีมากขึ้นคือช่วงแรกๆอะเนาะเราไม่ได้แบบจบบัญชีมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะยังไม่เข้าใจยังไม่ get ศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะแบบวุ่นวายรู้สึกว่าโอ๊ยท้อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคือเรามีทีม support ที่ดีแล้วก็มีอาจารย์ที่แบบว่าตอบโจทย์เราได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหมดกังวลไปได้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีต่างๆเรื่องการออกบิลต่างๆหรือว่าเรื่องรายได้ที่สามารถเชื่อมกับแพลตฟอร์มต่างๆได้ทั้ง Shopee Lazada TikTok ก็คือเก็บทุกอย่างได้ครบไว้ในที่เดียวเลยรู้สึกภูมิใจที่สุดท้ายแล้วอะปัญหาที่มันคาราคาซังมาแบบทำแบรนด์มาสี่ปีอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหามาทุกๆปีเลยพอมาเจอ FlowAccount ก็รู้สึกว่าเออแบบหมดห่วงเรื่องบัญชีไปได้แบบเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ จริงๆเริ่มต้นธุรกิจอะมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยแค่เริ่มต้นด้วยแบบงบเล็กๆที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเอใช่ไหมคะก็เริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินแค่แบบหลักพันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องแบบลงมือทำจริงๆแล้วก็ต้องอดทนกับมันภูมิใจที่แบบว่าทำมาได้จนสี่ปีแล้วก็ธุรกิจเติบโตขึ้นในทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ที่ดีใจเลยก็คือได้เห็นสินค้าเราตามแบบสมมุติเราไปเที่ยวหรือว่าไปสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ยก็คือแบบได้เจอคนแบบใช้สินค้าเราจริงๆหรือว่าแบบมีเพื่อนทักมาว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเจอด้วยนะแบบคนที่ทำงานใช้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบกำลังใจเล็กๆในการแบบค่อยๆพัฒนาแบรนด์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ตอนนี้นะคะร้าน Asissy Club นะคะก็มีขายทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok หรือ ไอ จี ร้านก็เข้าไปชมได้นะคะชื่อ เอ เอส ไอ เอส เอส วาย ดอท ซี แอล ยู บี นะคะ Asissy Club ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ